องคมนตรีเปิดโครงการรถรักษาอัมพาตเคลื่อนที่เฉลิมพระเกียรติเพื่อลดความเหลื่อมล้ำในการเข้าถึงการรักษาโรคหลอดเลือดสมองเฉียบพลันในพื้นที่โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราช ยี่สิบเอ็ด แห่งทั่วประเทศ วันนี้ที่โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชปัว ตำบลวรนคร อำเภอปัว จังหวัดน่าน นายแพทย์เกษมวัฒนชัยองคมนตรีในฐานะประธานกรรมการมูลนิธิโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการรถรักษาอัมพาตเคลื่อนที่เฉลิมพระเกียรติเพื่อลดความเหลื่อมล้ำในการเข้าถึงการรักษาโรคหลอดเลือดสมองเฉียบพลันในพื้นที่โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราช ยี่สิบเอ็ด แห่งทั่วประเทศซึ่งมูลนิธิโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชร่วมกับกระทรวงสาธารณสุขกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมกระทรวงมหาดไทยและคณะกรรมการกิจการกระจายเสียงกิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติหรือกสทช.จัดขึ้นเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเพื่อเพิ่มศักยภาพในการเข้าถึงบริการโรคหลอดเลือดสมองที่ได้มาตรฐานลดอัตราความพิการและลดอัตราการเสียชีวิตด้วยโรคหลอดเลือดสมองที่เป็นปัจจัยหลักสู่การป่วยเป็นโรคอัมพาต สำหรับโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชปัวเป็นพื้นที่นำร่องในการให้บริการรักษาราษฎรในพื้นที่สูงที่ป่วยด้วยโรคอัมพาตที่มีอัตราเฉลี่ยปีละประมาณ สองร้อย รายให้สามารถเข้าถึงการรักษาผ่านรถโมบายเคลื่อนที่ครอบคลุมพื้นที่อำเภอเฉลิมพระเกียรติอำเภอบ่อเกลืออำเภอทุ่งช้างอำเภอเชียงกลางอำเภอท่าวังผาอำเภอสองแควและอำเภอปัวสนองพระราชปณิธานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในการให้บริการทางการแพทย์และสาธารณสุขแก่ราษฎรในพื้นที่ถิ่นทุรกันดารอย่างทั่วถึงและทันท่วงทีอย่างมีประสิทธิภาพ